ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาเจอกับ คูบุสุรุ่นแปดครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอรุ่นแปด ลอกคลองครับ ก่อนว่าขับรุ่นนี้เลยครับ ให้ดูใกล้ครับพี่น้องคลิปนี้อาจจะไม่ยาวครับ แบตก็ไม่เหลือเหลือหลายครับ แบตจะหมดแล้วครับพี่น้อง ชมกันเต็มๆครับคลิปนี้ครับ มาลอกคลองที่บ้านครับ ลำห้วยครับพี่น้อง นี่เป็นลำห้วยครับ ตามมาดูครับพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับพี่น้อง ติดตามเลยครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ คูบุสุรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ครับตัวนี้ โอ้รุ่นได้ว่าเขียวครับ เขียวว่าเซ่ เอาสักสองนาทีพี่น้องแบตจะหมดแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับพี่น้องคลิปนี้จบด้วยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามครับพี่น้องครับ คลิปนี้จบด้วยคูบุสุรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ครับ สวัสดีครับ